ตอนนี้พวกเขามาหอดตลาดล่องซานเป็นเที่ยมหอยแล้วและงบที่เขามีก็คือนึ่งแสนกีบอันนี้นาอทุกคนก็คือนึ่งแสนกีบแต่ว่าเมื่อนี้ที่เฮาจะมาซื้อเครื่องขนาดเป็นลิสยาวเลยพี่น้องเลยเดี๋ยวไปเบิ่งนํากันเนาะว่าหนึ่งแสนกีบนี่จีสามารถซื้อได้ครบบ่ดเลยเอาแล้วสวัสดีสวัสดีค่ะซึมใหม่เละเอฟสี่รถยิมกลสิก้อ่ะสองคนก็ที่พาทุกคนไปตลาดล่องซานเพื่อไปซื้อแนวกิน แม่แล้วจ้าแล้วงบมือนี้ของเฮาก็มีเพียงแต่1ง0 0แสนกีบเท่านั้นพี่น้องเขามาเบิ่งนำกันว่าในยุคนี้ยุกเงินเฟอเงินแสนกีบจะสมัครซื้ออย่างใดๆแม่นแล้วจ้าแล้วระหว่างทางไปเดอพี่น้องเอ๋ยกจ็จะมีภาพบรรยากาศแบบงามๆเนาะม,มือนี้สองคนเฮากจ็จะเก็บภาพบรรยากาศบบงามๆตามคีมถนนมาให้ทุกคนได้เบิ่งไปนำกันเนาะไปส้มกันว่าชิสวยงามสม้มใดไปแน่จ้าไปจวดกันเลย ตอนนี้พวกเขามาหอดตลาดลองซานเป็นทเฮียมหอยแล้วและงบจีเฮามีก็คือนึ่งแสนกีบอันนี้เนาะทุกคนก็คือนึ่งแสนกีบแต่ว่ามื้อนี้ที่เฮาจิมาซื้อเครื่องขนาดเป็นลิสต์ยาวเลยพี่โนะเอยเดียวไปเบิ้งนำกันเนาะว่าหนึ่งแสนกิบนี่จีสามารถซื้อได้ครบบ่เลยอันแล้วเด็กๆแล่นมาเมากอไหๆทุกคน เือทางด้านหลังของเขาก็เป็นตลาดโลกซานเลยนะจ๊ะอันนี้จะเป็นตลาดเมอร์นอย,อย่างนี้อีกตลาดตัวนึ่งอยู่ทางเนอุคนเดียวเขาใชพาทุกคนมาเบิ่งตลาดนี้ก่อนแล้วคันมาบรได้เค,ครื่องครบนะคะเีาไปเลาตลาดตัวน,นั้นอีกเนาะได้เลยได้เลยแล้วจุดพิเศษก็คือตลาดตัวรุ่มนะจะมีแบบของกินแบบหลายๆเลยทุกคนอันนี้เขามาแวะซื้อเครื่องซสสินะหลังจากนั้นเขาก็จะไปต่ลุยกินตลาดตัวที่เป็นตลาดยู่ไนพ่นไปร้องน้ำกันว่าซิมิอีย่างเป็นตากินแล้วก็พิเศษเด้ไป อันแรกที่เราจะมาซื้อในตอนนี้เนาะก็คือนกจะมาซื้อเครื่องสำอางเด้ออ่าแต่ว่าบอกคว่าันแมนพานอัน่นห้านเครื่องสำอางอาว่แมนเตเนี่ยนนี่คือว่าห้านปิดหลายเนาะมันแรลงแล้วประมาณ5โมง5โมงไปเออความเป็นจริงวงเขาก็มาตลอดอยู่แต่ว่าพอค่อยได้ถ่ายให้เบิง้งเก๋ลองสาร ที่มาของของสื่อลองสารก็คือประชาชนกขาเจ้าตั้งทิ้นฐานอยู่ลองเลาะตามแม่น้ำสารซ่านต่อมืนลองซ่านมันจริงจะถึกเดี๋ยวลองเอาซองนึงไปทาบมันกันอันนี้น้อทุกคนคือสิ่งที่นกตามหาเดือธนาคาสมกระเจ้าว่าผู้เลอเป็นฝ้าเป็นสิวหน้าแบบอันบวงามใช่ไหมคือนกนี่ใส่สวยงามวันนี้เลยสองหนึ่งสิบห้าพันเกีกรปกติก็งามอยู่แล้วใส่แห้งสวยงาม แมนโบอเปิวไปแล้วสิบห้าพันสิบห้าพันเหมือนมั้ยอ่าปิวไปแล้วยังเรือแปดหะแปดฮะไปเอาเสื้อเลยมาเราจะเอาดิฟข้อนี้เลยเนาะไม่เลยเดี๋ยวครับเจาอันนี้คือเงินของเฮายังเหลือแปดสิบห้าพันเดี๋ยวเฮาจะไปรอดเสื้ออันสไลด์เอ้ยมีสไลด์ปะเอาอันตัวอันน้อยตัวนึงซะเอาน้อยดิเอาน้อยก็ได้เนาะ กกลาง็ได้เอากลางมีกลางก็เอากลางก็ได้เอามีแต่น้อยๆนะเนี่ยเหยื่อเด้เยื่อเด้อเหยื่อสาวพันเออเอาเยื่อก็ได้เป็นยังไงก็ได้อันนี้ก่อนคือสไลพันสไลด์นี่ซื้อไปเธอแต่กองเหาเนาะไปรับถวยไปแล้วสาวไปแล้วสาวยังเรือตัดไปอยังเรือหกสิบห้าหกสิบห้ามีแล้วเลยเลย อยู่ตลาดนี่นะทุกคนจะมีทางคิวรถคอมเดอร์อันนั้นเนาะก็คือคิวรถลองสารนั่นแหละนกกะเคยมาใส่บริการสองสามเทือจะมีรถแบบสองแถวแล้วก็รถตู้แล้วก็รถเมย์ซัซี่สสบนั่งนี้บบแน่เจอว่ามีหรือบม่มีเนาะทุกคนถ้าว่าผู้เลยอหู้ก,ก็เขียนลงที่ใต้คอมเมนต์บอกนอกด้วยนะจ๊ะแล้วตอนนี้เราสองคนเฮาก็จะไปตลาดลองสารที่กระเต้าขายอยู่ตามทางเนาะถูกต้องละครับไปกันเลยต่อย่ายล,ลืมจะต้องใส่หมวกกันน็อกด้วยนะ <laughs> สิ่งที่สําคัญเวลาเดินทางบอ่ว่าจะไปใกล้หรือไกลสาคัญคือต้องมีหมวกกันกระทบเพื่อความปลอดภัยของตัวเองและคนอื่นหลักๆก็คือตัวเองนัันแหละเสพก่อนไหนโดยอย่าลืมใส่ต้องใส่อันนี้พร้อมเข็มขัดพร้อมมาใส่ก็ได้ตลักพร้อมความหวังของนกเนาะก็คือจะได้กาแฟดำยู่นี่อีกเด้อพี่น้องเดี๋ยวเอามาเลาะเบื้องนี้กันก่อนเนาะลงเด้เออโอเคต๊ดต๊ด ไปอาไปเบิ่งกันว่าจะมีกาแฟดำให้เรากินบ่น่าจะมีลดหรือบ่มีต้องไปติดตามดูกันไปไปดีมีกาแฟดำบ่กาแฟดำมีบ่เอ้กาแฟดำเลยเนสกาแฟบ่อีหยังสักอย่างเบอร์ดี้บ่เบอร์ดี้เป็นเป็นป้องบ่เออนี่ยนี่ทางนี้โน้ตกาแฟอันนี้เท่าเลือเจ้าสิกินไหมเบอร์ดี้บือว่าเนสกาแฟแสนสามเบิ่ง เอานั่นแหละตัวน้อยมีบ่โอ้ใอน0เจ็ดสิบพันนี่ 70, นละอันนี้คือสิ่งเอวตามหาเจ็ดสิบพันมันจะเกินงบได้ไหมเอาก็เหลือได้ห้าพันเอ่ยอาเจ็ดสิบพันเอาบ่เอาเจนอะไรกเดี๋ยดงบยัง 6, เท่าไรแต่งบ 65, ห 65, 65, บกสิบห้าเลยห้าสิบเออหกสิบห้าพันหกสิบห้าบ่จีเกินงบเอาไปได้กินอะไรจอย <laughs> หกสิบห้าพันเดี๋ยวนี้เขาได้กาแฟมาแล้วแต่ว่าเขาติดติดลบห้าพันกิตนีอื่นบริกินแล้วติดลบอีกอันซอนเขาต้องทำใจเด้อเอฟซีเด้อเอาติดลบเท่าไดร่อันนี้หกสิบห้าติดอันนี้เจ็ดสิบซ้องอีกห้าพันจ่ายมาจ่ายว่าแล้วมีงบตอนนั้นเนาะอันนี้หมายถึง ยุคนี้ฮะนะมีเงินซำใดซยํำนึงแสนจิบี่ไปตลาดบูได้อย่างเลยเออได้กาแฟกล้องเดียว65,000ได้บ่ดเลยมีการตอจะขอ้านเนี่เออต่อได้นะแล้วครับไม่ได้กินอะไรเลยว่าที่เป็นลออันนั้นมาตอนนี้เขาติดลบหาพันกิบเกินดิเกินงบเกินงบฮะอย่าลืมเอาพรอ่ะได้แล้วครับเจ้ไป ทางหน้าบ่ความหวังมื้อนี้เนาะว่าสิไปเลาะก,กินอะไรอยู่แคมทางตลาดล้งซานลุ่มฮันบ่ได้กินจอยซื้อกาแฟดําเป็นรถซั่น,นอ่ารถพนเพราะว่าซื้อกาแฟที่เป็นกาแฟสําเร็จรูปมันมีน้ําตาลหลายประมาณ2 2ซองซ,องซนป่แม่นแล้วเนาะตามที่นกเบนนิ่งค่ะเนาะ1 2ซองค่ะพี่น้องเอ้ยสิมีอันน้ําตาลทั้ง2บ่วงกาแฟเออบ่วง2บ่วงซานนะี่น้องเอิ้นให้เอิ้นว่าเอินบ่ไปกันสั้นเฮาพยายามจะกินกาแฟดําถ้าเป็นกาแฟที่เขาเจ้าอันเอาไป ต่งเอาเลยแห้งเป็นเป็นเรื่องที่ดีเวลาไปแคมปิ้งบ่สิแ,<ม>แต่ว่าเขามี <จะ S 2> ตัวนี้ก็โอเคแต่ว่าตัวนี้ก็โอเคเนาะเบิง่งอันนี้มันขี้มันอันนี้เนาะอ่าบ่น่าจะมีเอาไปเปิ่งน้ำกันเล้วตอนนี้แล้วอันนี้ปีเดี๋ยวมีเห็นละเห็นเจ็ดสิบพันตอนนั้นนกเคยซื้อนี่ประมาณ ประมาณสี่สิบพันหรือว่าสามสิบห้าพันทุกคนสองพันสองห้าอืมพรอนเหงพรอนเหงเพื่อออกมาเลยเสืมอมกันนอกมาแต่แล้วันนี้ก็ไม่ได้กินอะไรสักทีอืมได้สัมเนสไอซสัมเนสก็เอาไปไม่อยากไปไม่อยากไปผมได้ครบไม่อยากไปไมได้กันกินแสดงว่าเขาก็ได้หลายอย่างแต่ร์เดโนอได้สามอย่างคุณด่าแสนกิบ เงินบาทบนแน่ใจเท่าไหร่แสนจีบประมาณอยู่ลอยกว่าบาทลอยลอยหกร้อยเก้าสิบแม่นแล้วทุกคนประมาณรอยเก้าสิบร้อยเก้าสิบบาทพี่น้องร้อยเก้าสิบบาทนี่พวกเขาได้บบกี่อย่างประมาณสามสี่อย่างสามอย่างสามอย่างได้สลด์ได้สไลดแล้ะก็ได้ธนาคารนกแล้วก็ได้กาแฟดำสามอย่างเท่านั้นได้่ักรกุ้งไข่เลยเนาะกุ้งค่ากุ้งค่าคือกาแฟเจ็ดสิบพันกาแฟเจ็ดสิบพันอันนี้หมายถึง มันจะเงินเฟ้อของพวกเฮาเฟ้อหลายจนห้องผสมรถที่จะจะหาเงินทางเดียวได้สมมติว่าศัยแต่เงินเดือนนูนยุ่งยากขนาดสมมตินี่เม่นละจ้าแต่ดินหล่นเพอเพื่ออ่าดินหล่นร้ายก่อนแต่ก่อนจากที่เฮาเคยดินหล่นธรรมดาเฮาก็นิยมีกินแล้วแต่ว่าสมมตินี้ถ้าว่าดินบดินหล่นแท้ต้องมันเพิ่มซองเพราะว่าเพิ่มคูณซองจากที่เงินเฟ้อมันก็เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าเฮาก็ต้องได ดินหล่นเพิ่มอีกสองเท่ามันถึงจะอยู่หลอดได้ว่าสั้นซะแม่แล้วเนาะทุกคนเดี๋ยวซิเฮอร์อันตะกล้องเฮาดินเถอเบิ่งเนาะว่าเป็นอะไรดินหล่นลองดินหล่นไป <c oughs> การชั้นนี้ถ้าว่าถึงแบบเงินเจะเฟอร์สําเ,าเ,าเาดงก,กับยาก็มีแต่ส่งแห่งจิตแห่งใจส่งกําลังใจไปให้ fc มดทุกคนให้สู่ๆน้ำกันก็คิดว่าถ้าว่าเศรษฐกิจมันเริ่มดีขึ้นในอย่างอย่างต่างๆการจะอยู่คงที่เพราะว่าเวลามันขึ้นแล้วมันบ่ค่อยค่ะบบ บพคอยที่จะลงสิ่งที่เขาสมารถเห็ดได้ก็คือเขาอาจจะเห็ดเบียกหนักขึ้นขึ้นกว่าเก่าแม่เขาก็จะผ่านมันได้เหรอเนาะเสื้อแบบนั้นแล้ววันนี้เขาก็ผ่านไปแล้วเนาะหนึ่งเกีบได้สามย่าง3อย่างว่นไหนกินซ้ําขนมจ้าแม่แล้วจ้าแต่กระ่ไปเลยนะส่วงนี้นะก็อย่ในช่วงแบบควบคุมน้าหนักขณะทุกคนเดี๋ยวเขาก็เกียมบึ้งนากนเนะว่านกสิควบคุมน้าหนักไปเพื่ออันเลยซื้อกาแฟดําเฮา7ส0 0 0ันกีบธรรมดานี่บบซื้อได้หันน่นแล้วปกติในตัวนี้หันจะกิโลจ้าส้เอาลงได้ซ้ำใจ อ่านตอนนี้นกขั้น50เออพวแม่ประมาณ4 8 5นี่แหละดีวเขาก็เกียมเบิ้งงํากันเนาะว่าเป็นเลยนกจิงจีเออมีจุดประสงค์อะไรที่แบบป่านนี้เสียนะเนาะต้อติดตามวิถีชีวิตของพวกเขาสองคน<ม>ไปในภายภาคหน้าก็อ,อาจจะมีการอัปเดตลงคลิปลงเลยเออลงคลิปเรื่อยๆเพราะว่าพวกเขาจะสร้างเพจใหม่มอันนี้เป็นอีพีแรกแอันนี้ก็คือวิดีโอแรกเป็นอีพีแรกเลยเนาะทุกคนที่เขาสองคน ที่ได้เอามาลงส่องสลาวเบ้ากึมมุนี่นะเนานะเปน็นเอาเลยกะฝากพี่ๆน้องๆเนาะทุกคนติดตามเฮาสองคนเด้อเด้อร์สองข,อของ้อความเพื่อนโอเคนล<น>้วสองหนึ่งแล้วแล้วเอฟซีทุกคนเนาะอยากให้เฮาสองคน,นงเฮ็ดวิดีโอเกี่ยวกับเอาเลยก็เขียนลงที่ใต้คอมเมนต์เลยเด้อพี่น้องแ,แ,ลแล้วเฮาก็ะเขียนม,มาเจอกันในอีพีต่อไปนะจะ๊ะเจอกันอย่าลืมกดติดตามทางยูทูบนำแล้วก็ติดตามทางเฟซบุ๊กแฟนเพจ เนี่ยแล้วจ้าแล้วสําหรับวิดีโอนี้เนาะสองคนเฮากระจอาสักนิดก่อนแล้วพบกันในวิดีโอต่อไปเด้อก่อนจะแตกกันไปเฮาสองคนเนาะก,ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอขอบเจอสบายด,ด,ด,ดีบ๊ายบาย